สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี สมองสปอนพี่น้อง พอกันคือเก่าสองพอดีแท็กเนาะ มื้อนี้ก็มา รอลุ้นรอชมนำกันว่าสิไปไสเพิ่นเฮาบ่ได้ไปดอกมาส่งเพิ่นพี่น้อง แม่น้องเทนแล้วก็กฐิน แล้วก็แฟน แล้วก็แม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ด่านปคส ข้ามสะพานพี่น้องสะหวันนะเขต ไปมุกดาหาร ละ ละ สิไปไส มาอยู่หน้าด่านพี่น้อง มาสะหวัน นะเขตเนาะ มาส่งลูกสาวกับ แม่พี่น้อง แล้วก็แม่น้องเทนเนาะ ข้ามไทย ข้ามไปมุกดาหารพี่น้อง ไปธุระน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งรอชมนำกันว่าเพิ่นสิไปไสพี่น้อง นี่เฮาเฮาบ่ได้ข้ามเนาะ เฮาก็สิรออยู่เนาะหน้าด่านนั่นแหละ เทื่อที่สามแล้วมา สำบายดี ก็สิรออยู่นี่พี่น้อง จักจักโมงจึงสิมาฮอด เราก็เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแล้วพี่น้องเราก็ขวบข้ามไป บ่ทันได้ขึ้นรถดอก เราไปบ่ได้เนาะเราก็กลับมา ลูกชายอยู่เถียงท่าเนาะ เบิ่งงัวท่าพี่น้องเมื่อวานนี่ก็เลี้ยงงัวหมดมื้อเฮา ลูกชายลงไปอั่นขนข้าวช่วย เขยหล้าเนาะ แล้วก็อั่นแฟนแม่เพิ่นก็ไปธุระเมื่อวานกับลูกสาว เราเลี้ยงงัวหมดมื้อบ่ได้ลงคลิปเลยวาน เส้นนี้สิเป็นเส้นรถ รถขารถเข้ามาแต่ฝั่งไทยเนาะ เส้นข้ามมาแต่ฝั่งไทย อีกฝั่งนี่สิรถข้ามไปทางลาวพี่น้อง ข้ามไปไทย คนก็สิหลายเติบ ผู้ไปผู้มาเนาะ หน้าที่เวียกไผมันพี่น้อง บางคนก็ไปหาทำงอกทำงาน บางคนก็มาเที่ยวมาเล่นพี่น้อง เฮาก็มารออยู่นี่แหละ ท่าแต่เพิ่นมาจักสิจักโมงแหละ ประมาณบ่ายพู้นเด้อ ใหญ่อีหลีพี่น้อง หน้าด่านสะหวันนะเขตไปมุกดาหารนี่ ถนนสองเส้น บรรยากาศอยู่หน้าด่านก็ลมพี่น้องเอ้ย หัวลมออกแล้ว รออยู่ รถผู้เดียวพี่น้อง บ่ได้ข้ามไปนำเจ้าเพิ่น ถือข้าวมากินพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวมาแต่เฮือนพวกข้าวเหนียว นี่แหละ เออ ถึงว่ากว่ารถชนกันมันบ่แม่นนะนี่ รถไหลเนาะ
เสียหายอยู่แต่ว่าบ่หลาย
ว่าอันรถนี่บ่ได้บ่ได้เบรกมือบ่บ่อยู่บ่ เสียอยู่นี่ แต่ว่าคันคันบ่โดนล้อนี่ บอกเขาแล้ว เออ อยู่ดีๆมันไหลลงมา เสียงคร่ำเลยพี่น้อง ชนกันเลย หากบ่มีคนขับจักคันพี่น้อง ทะเบียนก็ สี่หนึ่งเก้าสี่พี่น้อง คันที่ไหลลงมาชนนี่ก็ ยัง เบิ่งทะเบียนก็เด้อ เก้าหนึ่งศูนย์สี่พี่น้อง เก้าหนึ่งศูนย์สี่กับเก้าหนึ่ง นี่เก้าหนึ่งศูนย์สี่นี่ อยู่ดีๆมันไหลมาชนกันเนาะ สีดังแคบ คิดว่ามีคนขับซะดอก บ่แล้วบ่มีผู้ขับพี่น้อง ลานกว้างอีหลีพี่น้องเอ้ย ที่หน้าด่านนั้นสะหวันนะเขตเนาะไปมุกดาหารพี่น้อง ใหญ่อีหลี เฮาอยู่แต่ห่มนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานำเนาะ ขอบพระคุณในการรับชมเนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดี